ใน อี พี สองนะครับ มาดูกันปักในสำรวยมีอะไรขาย เอออย่าสนคำพูด มันของเกลือ รอแป๊บนึงนะครับ เกลือ ด่านเดิมไม่มีผิด ขอเป็นเทสเต็ดตัวใหม่ โอ้ไม่ ไม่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  ไม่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 เจอมาเลยอ่ะโอ้ไม่กู skill check พลาด โอ้ไม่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 จุกดีไม่เจอสเปานะ ผมเคยเจอเอสโตละ เชื่อไหมล่ะ ไปกันลื่น จะเป็นรูปตัวละครต่างๆได้ตามสีตัวละคร ท่านแดนดี้ อันนี้วี สีเหลืองคือเชลลี่ อยากได้จังเลย ทำไมรอบที่แล้ว ทิชชา เป็นตัวล่อตีน รอบไทย ชีวิตคิดดิ ขอร้องอย่าอย่าเพิ่งเจอทุดโด เจอกูตาย โอ้ขอร้องอย่าเดินมาทางนี้ เอาละครับ เราต้องเงียบ เงียบไหม อีนางตัว โอ้แม่เจ้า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 โอเคขอบคุณ ที่เราให้ อีนางตัวดูเพิ่งเดินเข้าไป ซึ่งเราต้องรอ ทุดูเดินออกมาแล้วทุดูเดินออกมาแล้ว ขอร้องอย่าเดินมาทางนี้ โทโดเป็นตัวที่เร็วอันดับสองมั้งเอาเพื่อนกูโดน ตี หรือแตกวะ ตีหรือแตก อันนี้แตก ไม่นะเพื่อนเลยเพิ่งออก โอเค โอเค เพื่อนเราแตกไปแล้วหนึ่งคนแล้ว เหลือให้ผมคนเดียวแล้ว ทำไมกูไม่เอาตีเยอะๆว่ารอบที่แล้วผมเจอ Twisted Sprout ในชั้นที่ห้า มันแย่ที่สุดเลย Twisted Sprout เกลียดสุดๆเลย Power ฟินกับทิชาแต่มี stamina น้อย ไม่เท่าชินโป โอ้ยโดติไม่โดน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  อีนางทุตโต้ย เกลียดมัน เกลียดมัน ถูกดักสองทางไอ้เหี้ย ดักเสือกเดินมาต่ออีก บอกเทนเห็นกูเกลียดกูยอมตายเพราะบอกเทน นางทุต กาม โอเคจบ